สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ จากร้าน AOB Mobile มาบุญครองครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตรายการสินค้าใหม่นะครับ ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ 2022 นะ มาดูกันว่าเดือนนี้จะมีอะไรเข้าใหม่กันบ้างนะครับ ไฮไลท์ของเดือนนี้ก็จะมี Xiaomi นะครับ Mix Fold 2 นะฮะเป็นตัวมือถือพับได้ตัวที่บางที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ แล้วก็ Motorola Razr 2022 นะครับ ก็ต่อจากเจเนอเรชันที่แล้วนะครับ เมื่อปี 2020 ตอนนี้เขาอัปเกรดนะฮะยกเครื่องใหม่ ให้มีความหรูหราแล้วก็ประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นดังนะฮะก็คือ Galaxy Z Fold 4 แล้วก็ Z Flip 4 นะฮะซึ่งตัวนี้เขาอัปเกรดมาเยอะพอสมควรนะจากรุ่น Z Fold 3 แล้วก็ Z Flip 3 นะครับผมจอที่จะเข้าภายในเดือนสิงหาหรือว่าต้นเดือนกันยานี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราชมร้านกันดูอีกครั้งนะครับ ว่าตอนนี้มีอะไรกันบ้างมาเลย อย่าง iPhone นะฮะที่จะรอเปิดตัวในช่วงเดือนหน้านะครับ ตอนนี้ iPhone 13 Series ก็เป็นราคาพิเศษมาก ๆ เลยนะครับ สินค้าก็ยังมีทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 13 13 Pro 13 Pro Max นะครับผม หรือว่าท่านใดที่มองหา iPhone 12 Series หรือว่า 11 Series ก็ยังมีสินค้านะฮะ แล้วก็มีประกันศูนย์ 1 ปีเต็มนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มมาก ๆ นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ Accessory มีนะครับ Apple TV HomePod mini นะครับ หรือว่านาฬิกานะครับ Apple Watch Series 6 Series 7 นะครับ ทางร้านก็ยังมีสินค้านะครับ iPad Air 5 iPad Air 4 นะครับ Air 4 เริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ ยังไงลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ iPad Air 5 ตอนนี้ก็ราคาถูกมากๆนะครับ พร้อมประกันศูนย์1ปี แล้วก็หูฟังนะฮะ โอ้โห ของเรานี่ขึ้นชื่อเรื่องหูฟังนะครับ Apple AirPods ราคาถูกทุกตัวนะครับ รับประกันศูนย์1ปีนะ AirPods 2 AirPods 3 AirPods Pro นะครับ สินค้ามีนะครับผม iPad 9 นะฮะที่เป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นราคาเริ่มต้นราคาย่อมเยานะฮะหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนใครที่มองหาเป็นรุ่นพับได้นะฮะ แล้วก็ยังเป็นตัว fashion phone นะครับ Galaxy Flip 3 และ Fold 3 ตอนนี้ถือว่าเหลือเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาลดต่ำมากๆนะครับ ลดมากกว่า 30-40%ด้วยกันนะ จากตอนเปิดตัวนะครับ ยังไงลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับ สินค้าบางสีอาจจะเหลือน้อยละ ลูกค้าหาตัวไหน ถามเข้ามาได้เลยนะครับผม และสำหรับใครที่รอ Z Fold 4 Z Flip 4 นะครับ ประมาณวันที่ 2 กันยายนประมาณนี้นะครับ ก็จะเข้ามาทางร้านนะครับ ยังไงรอติดตามทางหน้าเพจนะครับ AOB Mobile MBK ของเรานั่นเองนะครับผมสินค้ายังมีมากมายนะครับ ลูกค้าสามารถดูสินค้ารายการสินค้าต่างๆ ได้ที่ www.aobmobile.net นะครับผมแล้วก็เลือกรายการสินค้าด้านข้างที่แถบเมนูได้เลยนะครับ ก็คืออยากฝากไว้นะครับ อยากให้ท่านที่ไม่เคยมาใช้บริการนะอยากให้ลองเปิดใจนะครับ ถามตัวเองว่าเราซื้อมือถือเราอยากได้แบบไหน ถ้าอยากได้ราคาถูกสุดๆ เราอาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับ แต่ถ้าอยากได้ราคาถูกแล้วก็บริการหลังการขายที่มอบให้นะครับ อยากให้ท่านลองเปิดใจมาใช้บริการนะ เรารับรองว่าจะดูแลมือถือของท่านนะไปตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับผม โอเค และสำหรับใครที่งบน้อยหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ มันก็ยังมีรายการสินค้ามือ 2 ที่น่าสนใจหลาย ๆ รุ่นนะ แล้วก็ยังเป็นรุ่นใหม่ ๆ นะครับ ยังไงลองสอบถามเข้ามานะครับ หรือดูรายการที่หน้าเว็บไซต์ได้นะครับ ย้ำอีกทีนะ www.aobmobile.net นะครับ แล้วก็เลือกเมนูรายการสินค้ามือ 2 นะครับผม ลูกค้าสามารถขอดูรูปทาง LINE Official Account ได้ครับ นี่นะครับ @AOBmobile นะครับผม แจ้งแอดมินว่าต้องการขอดูรูปรุ่นไหนอะไรเงี้ยตัวไหนราคาเท่าไหร่ก็แจ้งแอดมินมาได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ2นะครับหรือว่าผ่านมาบุญครองอยากมาติดฟิล์มกันรอยนะฮะหรือว่าโทรศัพท์มีปัญหาอยากจะมาซ่อมนะฮะร้านเราก็มีบริการครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับทั้งเครื่องแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับฟิล์มเคสก็มีนะครับยังไงฝากด้วยครับสำหรับ AOB Mobile ชั้น 4 MBK ฝั่ง BTS ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ